แล้วเนี่ยจุดประสงค์น้องจริงคือน้องจะหาว่ามุมเนี่ยของคุณมันเป็นมุมอะไร น้องดูดีนะ ดูดีๆเลยนะครับแล้วน้องก็ชูมือเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไร หนึ่งความรู้ที่ต้องมีก็คืออันนี้ต้องได้นะครับว่า quadrant ไหนมันให้ค่าเป็นบวกเป็นลบนะครับอันนี้ต้องได้ โจทย์ที่ให้มาเนี่ยเป็น cos กำลังสองลบไซน์กำลังสอง ถูกต้องไหม เวลาที่ cos มันยกกำลังสองเนี่ยน้องไม่ต้องไปสนใจแล้วว่านะครับ มันเป็นมุมใน quadrant ไหนเป็นบวกหรือลบเพราะสุดท้ายมันถูกยกกำลังสองอยู่ดี พี่มองภาพรวมว่าก้อนนั้นเนี่ยยกกำลังสอง มันเป็นบวกแน่นอนน้อยสุดคือ0และค่า cos เพียวๆเนี่ยนะครับมากที่สุดของมันคือ1น้อยที่สุดของมันคือลบ1เรามาพิจารณาก่อนนะครับไซน์ก็เหมือนกัน ไซน์มากที่สุดก็คือ1น้อยที่สุดคือลบ1แต่การที่เอา cos มาอยู่ก้อนหน้า แล้วลบด้วยก้อนไซน์ แล้วมันออกมาเป็น1ส่วนรูท2เนี่ยซึ่งมันเป็นบวกนะ มันเป็นจำนวนบวกนะครับค่านี้เป็นจำนวนบวกมันแปลว่า cos กำลังสองต้องมีค่ามากกว่าไซน์กำลังสอง น้องพิจารณาตามพี่ตุ๊กดีๆก่อนนะครับ น้องเลือกมามุมหนึ่ง เข้าใจไอเดียพี่ตุ๊กก่อนนะครับว่าถ้าจะน้องจะแทง ด้วยมือเปล่าเนี่ยนะครับ หลุดพ้นจากพวกนั้นไปได้เลยเนี่ยนะครับ จุดประสงค์แรกเนี่ยพี่หาตรงๆเลยพี่จะหามุม ทีนี้เราท่องได้แล้วว่าถ้าเป็นมุม45เหมือนกัน อย่างเงี้ยนะครับมันจะออกเป็น0ใช่หรือเปล่านะครับ ทุกคนเห็นไหม ถ้ามันเป็นมุม45เหมือนกันนะครับมันจะออกเป็น0เพราะค่าของคอสกับไซน์ที่มุม45องศามันเท่ากันถูกต้องไหม ดูดีนะ พี่จะไม่ได้หาละเอียดว่ามันเป็นมุมเท่าไหร่นะฟังดีนะเดี๋ยวหลายคนบอกโอ้พี่ไล่แทงงี้ก็นานนะสิไม่ใช่นะพี่ไม่ได้ไปหาให้ชัดนะ พี่จะเอาการประมาณค่าครอบเอาคำตอบง่ายๆเลยนะครับพี่ไม่ได้แบบว่าพี่บีบรัดเอาคำตอบเลยนะ พี่ไม่ได้ต้องการค่าเป๊ะๆนะ ทีนี้มันจะมี2อย่าง45เนี่ยค่าตัวนี้มันเป็น0แต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับมันไม่ใช่0นะดูให้ดี มันคือค่าบวกค่าหนึ่ง และค่าบวกค่านี้นะน้องจะต้องคุ้นเคยนิดนึงแหละนะครับ1ส่วนรูท2หรือรูท2ส่วน2เนี่ยนะครับค่าของมันก้อนนี้นะครับ มันประมาณ 0.7 มันประมาณ 0.7 นะครับมันประมาณ 0.7 โอเคไหมทุกคนนะครับรูท2ส่วน2เนี่ยหรือ1ส่วนแต่ตอนนี้ถ้าพี่ตุ๊กใช้มุม45เนี่ยมันเป็น0น้องก็ลองแค่2ทิศทางก็พอนะครับว่าถ้าน้องเพิ่มมุมเป็น60เนี่ยมันเป็นยังไงถ้าน้องลดมุมลงมาเป็น30องศาเนี่ยมันยังไงน้องดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ คอส60เนี่ยมัน1ส่วน2โอเคไหมพี่ลองให้ดูนะ1ส่วน2นะครับยกกำลัง2นะ ลบด้วยนะครับถ้าเป็นไซน์60เนี่ยมันคือรูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2น้องไม่ต้องไปลบแล้วไม่ต้องมาคิดน้องแค่ดูแค่ว่านะครับ ก้อนข้างหน้าเนี่ยมันน้อยกว่าก้อนข้างหลัง ค่าของมันออกมาติดลบแล้ว ไม่ต้องคิดต่อนะเดี๋ยวนายคนบอกว่าพี่คิดเยอะดิ คิดทำไมจริงๆไม่ต้องคิดด้วยซ้ำเพราะว่าน้องรู้อยู่แล้วว่าคอส60มันน้อยกว่าไซน์60ยกกำลังสองเอามาลบกันเนี่ยมันก็ติดลบอยู่แล้ว ถึงยกกำลังสองมันก็น้อยกว่าอยู่ดีลบกันออกมาติดลบแต่ค่าของเราเนี่ยมันจะต้องเป็น 0.7 งั้นแปลว่าทิศทางเดียวที่พี่เหลือตอนนี้คือพี่ต้องลดมุมลงไปเป็น30องศาแล้วพี่ไม่คิดต่อนะ นะครับพี่ไม่คิดต่อแล้วครับเพราะที่45องศาเนี่ยนะครับมันเท่ากัน ลบกันเป็น0ถ้าเพิ่มมุมเป็น60องศาค่าจะติดลบ งั้นแน่นอนมุมที่มันสอดคล้องคือมุม ที่น้อยกว่า45แน่นอนอ่ะพี่ก็เอาแล้วล่ะครับเนี่ยน้องก็ลองดูนะครับพี่ประมาณค่าคร่าวๆน้องดูก่อนแล้วกันว่ามันเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ลองดูนะ ไหนๆก็เขียนให้น้องดูแล้วนะครับพี่ก็ลองดูนะ มันก็เหมือนกับอันนี้หรือเปล่านะครับแค่ว่ามันสลับที่กันเนาะลองดูดีนะ มันเหมือนกันเลยนะแค่มันสลับที่กันนะน้องน้องไม่ต้องไปเขียนใหม่นะโอเคไหม คอสกับไซน์นะครับโอเคไหมนะครับทั้งสองเนาะ โอเคไหมทุกคนนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับพี่ก็ลองเขียนให้น้องดูนะจริงๆน้องไม่ได้คิดหรอกนะครับ น้องเอา30องศาไปลองแทนดูก็จะได้แล้วนะครับคร่าวๆนะเดี๋ยวนี้พี่คิดให้ดูเฉยๆนะ ตรงนี้นะครับก็จะ3ส่วน4ใช่ปะล่ะนะครับรูท3ยกกำลัง2นะครับ3ส่วน4นะ ลบด้วย1ส่วน4นะครับมันจะได้ออกมาเป็น2ส่วน4ใช่ป่ะนะครับหรือ 0.5 ใกล้เคียงไหมล่ะนะครับ เนี่ยครับ ลองเลยนะทุกคนนะครับนะก็จะจบเลยนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูด้วยนะครับน้องเห็นว่านะครับจากไอเดียง่ายๆนะครับซึ่ง มันไม่ต้องใช้ความรู้อะไรเลยนอกจากค่ามุมที่เรามีอยู่ตามปกติ อันนี้เป็นข้อสอบเรือธงนะพี่บอกนะเป็นข้อสอบดีเรือธงนะครับที่คิดมาเป็นอย่างดีนะครับมีจุดหลอกมากมายนะครับ กำลังจะโดนทะลวงเอาง่ายๆเลยนะน้องดูให้ดีนะครับ นะครับ ดูต่อนะทุกคนนะครับพี่เอาไปแทนค่าอะไรแล้วกันนะครับงั้นพี่ตุ๊กก็ใส่เลยนะ30องศานะครับ เห็นไหมทุกคนนะ เริ่มแทนค่านะครับทีนี้นะครับเราก็ต้องมาเริ่มแล้วนะครับว่ายังไงนะครับพี่จะเริ่มไปทีละขั้นตอนนะ อันดับแรกนะครับตรงนี้พี่จะแทนคู่เลยนะ จะแทนคู่เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นค่าที่ยกกำลังสองอยู่แล้วน้องไม่จำเป็นต้องไปดูควอดรัน เพราะค่าออกมาเป็นบวกหรือลบมันไม่สำคัญเพราะมันยกกำลังสองมันออกมาติดบวกอยู่ดี ทีนี้เรามาพิจารณากันนิดนึงแหละครับว่าน้องต้องได้พื้นฐานแล้วล่ะว่าแทน30ของน้องเนี่ยมันเท่าไหร่น้องตั้งหารออกมานะครับและควรจะได้ตั้งแต่ตอนนี้รูท3คือ 1.7 หาร3เนี่ยมันจะออกประมาณ 0.57 ถูกต้องไหม แต่ เมื่อกี้เนี่ยนะครับน้องจะเห็นว่านะครับเราแทนค่าด้วย30องศาเนี่ย ผลรวมมันไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะ แต่เรารู้แนวโน้มแล้วว่ายิ่งลดมุมลงไปยิ่งดีใช่ไหมทุกคนฟังให้ดีนะ ยิ่งลดมุมลงไปก็ยิ่งดีมันจะใกล้เคียงกับที่โจทย์ให้มานะครับ งั้นตรงนี้พี่ลดลงมาอีกนิดนึง มันก็จะยิ่งใกล้เคียงกับคำตอบของโจทย์มากขึ้นนะครับพี่ประมาณง่ายๆดิบๆเลยนะครับเป็น 0.5 โอ้โห โอ้โหเนี่ยน้องดูให้ดีนะครับเดี๋ยวน้องอาจจะบอกว่าโอ้โหพี่มันทำงี้ได้เหรอมันจะ ลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆให้ดีนะมันไม่ใช่น้อยนะพี่แค่ว่าพี่อั้นๆไว้บ้างนั่นเองนะครับ 0.5 นะพี่ใส่เลยนะทุกคนนะครับไปพร้อมกันนะครับ งั้นแทนเนี่ยคือ 0.5 นะครับพี่ใส่ตรงนี้เลยนะหรือใครจะถนัดเป็นเศษส่วนนะก็ไม่ว่ากันเนาะ พี่ขอปลดระวางอีกนิดนึงนะครับทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับน้องใจเย็นๆนะครับแทน 30 ตรงนี้นะครับมันไม่ได้มียกกำลังสอง มันเป็นจุดที่น้องต้องระวัง ซึ่งนะครับถ้าไม่ได้ยกกำลังสองเนี่ยมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ยน้องต้องไปดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย มันเป็นมุมที่อยู่ในควอดรันที่2ใช่ไหมตอนนี้เราแทนค่าด้วย30องศา ให้สอดคล้องนิดนึงนะครับทุกคนนะครับครับน้องเห็นว่านะมุมนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นมุมในควอดรันที่2นะครับซึ่งค่ามันจะเท่ากันกับ30นะทุกคนฟังดีนะครับค่ามันจะเท่ากันทุกประการนะเดี๋ยวพี่มีเวลาพี่จะอธิบายเรื่องนี้นะครับ มันจะอยู่ควอดรันไหนเนี่ยค่ามันยังคงเป็น30องศาอยู่ดีนะทุกคนฟังดีนะครับ แต่ทีนี้พอมันไปอยู่ควอดรันที่2ตรงนั้นเนี่ยนะครับน้องจำเป็นต้องแทนตรงนี้ด้วยเครื่องหมายลบนะเดี๋ยวตรงนี้พี่อธิบายให้ฟังอีกทีนะครับพี่ลืมไปนิดนึงนะ มันจะเป็น 0.5 เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับแต่มันจะติดเครื่องหมายลบ ลบเบิ้ลลบเป็นบวกนะพี่ขอใส่นิดนะครับ ถ้าเป็นมุมในควอดรันที่2เนี่ยไซน์มันจะเป็นบวกฟังก์ชันอื่นจะเป็นลบ 0.5 กำลัง2นะครับตรงนี้พี่ขอปลดเลยนะ 0.25 นะครับ และก้อนข้างบนตรงนี้นะครับ2คูณกับ 0.5 เนี่ยนะครับมันได้เป็น1นะทีนี้ข้างล่างเนี่ยนะครับพี่ตุ๊กขอทำเป็น1ส่วน2ได้ไหม มันจะง่ายกว่านะ ทศนิยมนะครับกับเศษส่วนทำให้คล่องอยู่ที่สถานการณ์ว่า สถานการณ์ไหนควรทำยังไงในที่นี้มันเป็นตัวส่วนแบบนี้จะน้องทำเป็นเศษส่วนจะดีกว่า นะครับงั้นตรงนี้นะครับ 0.5 คือ1ส่วน2แต่1ส่วน2ยกกำลัง2คือ1ส่วน4นะพี่ก็ค่อยไปนะครับคือ1ส่วน4นะ คือ1ส่วน4นะ1ลบ1ส่วน4เหลือ3ส่วน4พี่ตบ4ขึ้นด้านบนนะหารออกมันคือ1นิดๆนะครับมันคือ1นิดๆนะพี่ก็เขียนแค่นี้พอนะครับ1นิดๆ 1.1 1.2 อะไรพี่ไม่รู้นะครับพี่บวกเลยนะ1บวกกับ1กลายหน่อยนะครับมันก็คือ2กว่าๆแล้วมันคือ2กว่าๆนะคำตอบของเราเนี่ยนะครับ มัน2กว่า 3เนี่ยลำพังแค่ลบแค่2ต่อให้2กว่าๆอีกนะครับมันก็ยิ่งไม่ใช่เข้าไปใหญ่ช้อย1ผิดนะครับ คำตอบของเราคือ2กว่าๆอันนั้นมัน5ไปแล้ว นะครับน้องไม่ต้องไปคิดเป๊ะๆนะน้องเห็นไหมนะครับแล้วก็อันนี้นะครับน้องเห็นว่านะครับ5บวก2นี่ก็7แล้วนะครับ พี่ยังไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเลยด้วยนะครับนั่นมันเกิน7ไปไหนเนี่ยนะครับไปแล้วเรียบร้อยครับน้องเห็นว่านะครับ โอเคไหมเดี๋ยวพี่อธิบายเพิ่มให้ฟังนะเรื่องควอดรันนะครับ น้องจะเห็นว่านะครับตรงนี้นะครับมันนะครับลบ2กว่าๆนะครับมันก็อยู่ในวิถี2กว่าๆของเราแน่นอนมันมีอยู่ข้อเดียวนะในลักษณะที่ว่าท่องสูตรเยอะอาจจะรับไม่ได้ หรือถ้ามองในแง่ดีน้องก็ปรับเอาไปใช้พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคนที่ 95% นะครับที่ได้คะแนน0ถึง50 คะแนนพี่ให้ความสำคัญกับน้องๆกลุ่มนี้ในทุกๆปี ที่เขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พี่พูดสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับมันเซตามันอยู่คนละที่2มันอยู่ระหว่าง3พายส่วนงั้นนะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็น ส่วน4โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับมุมสองข้างเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับถ้าน้องพับตามสมมาตรนะครับมันจะเท่ากันนะครับทีนี้มุมเนี่ยเขานับจากศูนย์ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับแบบนี้นะครับน้องดูให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าน้องเดินมาถึงตรงนี้นะมุมที่เริ่มจากศูนย์มาตรงนี้นะครับเราต้องนับมุมนี้นะ เสมือนว่าน้องเดินมาชนแกนก่อนครั้งหนึ่งนะครับก็คือพาย ในทิศทางที่สวนทางกับเมื่อกี้ต้องเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเพื่อลบออกมาแล้วนะครับพี่ก็ลบให้เลยนะ4ส่วน4 3พายส่วน4น้องดูให้ดีนะ ถ้าตรงนี้ถ้าน้องๆแบบว่าไม่มีความรู้พื้นฐานตรงนี้นะครับในเรื่องควอดรันในเรื่องการหาค่ามุม นะ และหรือถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่มาสอนเรื่องพวกนี้ให้หรือถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่มาสอนเรื่องพวกนี้ให้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากพี่ซื้อมาเคลียร์พวกนี้เดี๋ยวมาเคลียร์ให้นะครับแต่น้องจะเห็นว่านะครับตรงนี้นะครับน้องต้องทำให้คล่องทั้งองศาและเรเดียนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ขอเขียนเลยนะ งั้นมุมเนี่ยตรงนี้นะครับมันคือ3พายส่วน4นะครับมันอยู่ช่วงนี้นะครับ